กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
คุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
เอาไมค์เด้อพี่น้อง FC เด้อ
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ก็20เนาะ
ครับผมวันที่20ครับผม
20 พฤษภาคม 2568เด้อ
ครับผม
EP ที่44
EP ที่44เนาะครับ
เอาเมื่อนี้ก็ฝนตกฝนลงเบิดมาแล้วพี่น้องแล้วเขาแล้วน้ำแล้วบัดนี้มาหันใส่คุ้ยแล้วเฮา
ครับผม
เอาเมื่อนี้มีนำเสนออยู่3รายการ
ครับผมมื้อนี้มีอยู่3ตัว3รายการเนาะครับเนาะ
ท้ายเดือนแจ้งอีกแล้วมุกคอย
ครับผมท้ายถ้ำกันบรรยากาศเดือนแจ้งคือเก่าแล้วพี่น้องครับ
<laughs>
เนี่ยแหละพี่น้องหญ้าเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยก็กินยา
ครับผม
เอาให้เพิ่นกินก่อนเอา
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวที่หนึ่งเลยครับผมเบิ่งกับตัวที่หนึ่งเลยครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่หนึ่งนี่สถานะเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูง143บวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเดี๋ยวนี้เพิ่นทองกับเพชรลำโขงได้6 เดือน
ครับผมสถานะของแม่เพิ่นก็คือเพิ่นเป็นแม่ท้องนะพี่น้องเด้อ
ได้6 เดือนแล้ว
ท้องกับพ่อเพชรลำโขง6 เดือนพี่น้องครับ
6 เดือน
เนี่ยพี่น้อง
มา
สายเพิ่นนี่เป็นลูกตัวที่สองเนาะพ่อนอนในท้องเนาะ
เอาลูกที่ 2เด้อ แมนว่าโอ้ยกินนะ
เพิ่นเป็นสายทางไหนพ่อ
สายทั้งเพชรอุดรนี่แหละครับผม
ครับผมเป็นสายเพชรอุดรนี่ครับพี่น้องครับกับส่วนสูงเท่าไหร่พ่อ
143บวกลบเด้อ
143บวกลบเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกตัวที่สองอยู่ในท้องเพิ่นเนาะ ท้องกับพ่อเพชรลำโขงใน6 เดือนแล้วพี่น้องครับ
กล้วยตัวนี้รับประกันการกินยาได้พี่น้องเด้อ
เนี่ย อุ้ยพี่น้องเอ้ยคุณนะ
กินยาดีคักหลาย
เนี่ย
พูดดีคักแล้ว
เป็นแม่อ่างๆเนาะพ่อเนาะ
แมนสายอ่าง
เป็นข้วยที่อ่างพี่น้องครับนี่อ่างแบบเนื้อหนังดีพี่น้องครับเป็นสายเพชรอุดรเนี่ย
เอา
ถ่ายหางเบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> คุณนะว้าดความอ่างเพิ่นพี่น้องครับ
เปิดคะแนนไว้49คะแนน
ครับผม49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน ซื้อ1ได้2
เป็นราคาเปิดของเพิ่นเนาะครับเนาะ49,000 บาทครับผม
นะ
คุณนะพี่น้องครับสายอ่างผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ
นะ ครับ พูด
เอาไปไว้ถ้ากินน้องพี่น้องครับเนี่ย
โอ้ยตัวนี้ลุ้นมัดจำเด้อ เพิ่นว่าไอ้ข่อยว่าไอ้พญาใกล้สิ้นเดือนได้บ่ว่าทางว่าซั่นไหม
<laughs>
มัดจำไว้แล้วเดือนว่าสิ้นเดือน
ครับผมเพิ่นหิงว่าไปสิ้นเดือนเนาะก็เลยว่า
มันก็ <laughs> คือว่าจังได๋
มันโดนโพดพี่น้องครับ
ไอ้เงินหมุน
ครับผมเฮาก็คือว่าพี่น้องเฮาก็ หามาหมุนเรื่อยๆเนาะ
แต่ว่า
ถ้าโดนไรก็อีกอย่างนึงครับผม
กเงินมัดจำก็ไว้นี่ล่ะเพิ่นว่ารอสิ้นเดือนหลังสิ้นเดือนไปข่อยจังสิหาโตไม่ให้
ครับผมนี่แหละ
เอาคือโตนี้ละว่าท่านว่า เอาโอเค
<laughs> ครับผมก็คือธรรมะจำนี่ก็คือเฮาเลี้ยงได้อยู่ 2-3 มื้อเนาะพ่อเนาะเลี้ยงไว้ถ่าได้อยู่พี่น้องครับแหม
แม่ เต็มที่นี่ก็ประมาณได้อาทิตย์นึงแปรอาทิตย์ก็ได้อยู่ดอก
เอา ครับผมเนี่ยพี่น้องครับเอามาเบิ่งกับหน้าตาเพิ่นพี่น้องครับ
เอามา
เนี่ยพี่น้องโอ้ยเบิ่งนี่แหละหัวหมอท้องพี่น้องครับคุณ
เอา พูด
ป๊าด
สายอ่างตาแต้มนั่นแก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่
ตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำเลยพี่น้องเด้อ
มาเอิงบักเข้าพุ่น
เบิ่งช่วงอกพี่น้องครับเบิ่งข้อพี่น้องข้อสองอ่องพี่น้องครับอกบกเผาใหญ่เนาะพอเนาะ
พูด อ๋อ
เนี่ยที่สำคัญพี่น้องครับกีบเล็บกีบเท้าดีครับผมเนี่ย
หั่ง
โอ้ยกำไรเก่านี่มีหน้าหลังพี่น้องครับคุณความอ่างของเพิ่นพี่น้อง
พูด หัวหมอท้อง
ปาดว่าอ่างแต่ละพี่น้องเอ้ยคุณ
พูด พูดเบี้ยฮอดเจี้ยแล้ว
โอ ยคุณอะ เชื่องเนาะพอเนาะ
พูด พูด
พี่น้องครับนี่เชื่องเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยค่อยแต่ละตัว
เนี่ยคุณอะปาดหลังนี่ตรงเป๊ะเลยพี่น้องครับ
ฮะ เฮ้ย
เนี่ยเบิ่งช่วงท้ายอีกรอบพี่น้องครับบัด
49คะแนนเอา
เบิ่งท้ายบักไงพี่น้องครับเพเบิดแล้วพี่น้องครับ
ผู้ใดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเงินถามกันก่อนนะ
ครับผมเนี่ย
อันดับแรกต้องถามกันผัวถามเมียเมียถามผัวซะ
ครับผม เนี่ยนะพี่น้องเอาพอวนมาเลยครับบัดนี้
เราก็ นัดมือนัดเว้นกันเอาบาดนี่
ครับ
เมื่อนั่นเมื่อนี่เด้อพ่อใหญ่ไก่เลี้ยงไว้ข่อยแน่ก็ท่านได้พร้อมเฮ็ดคอก
ครับผม
2-3 มื้อนี่ได้แท้
ครับผม
คันเป็นเดือนเป็นเครื่องเดือนโอ้ยบ่ได้
<laughs>
เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิหาตัวไม้ให้ดอกอีพอ
ถ้าให้เลี้ยงโดนนี่ ถ้าเลี้ยงโดนนี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อเฮาก็เงินหมุนเนาะครับเนาะ
เงินหมุน
นี่แหละพี่น้องครับคุณนะ
พูดเอาต้น เอาคุ้ยแม่นี่เด้อความสูงเป็น143บวกลบเด้อ
ครับผม
โอ้ยมาเพให้จากคุ้ยแม่เนี่ยเพิ่นยางเอาบ่ออกห้อย
<laughs> เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาโลดพี่น้อง
เอา เพิ่นทองกับเพชรลำโขง
ครับ
ได้6 เดือนแล้วเปิดคะแนนไว้49คะแนน
ครับผม
เอา
49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มากะโซ่เขามาสอบถามเบิ่งพี่น้องครับ
ครับ
เนี่ย สายอ่างพี่น้องสายเพชรอุดรบ่ควรพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
เอาสละเบิ้ง ครับ ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอากล้วยเผือกเด้อบาดนี่กล้วยเผือกแม่นี่เด้อความสูงเพิ่น131บวกลบเด้อ
ครับผม 131บวกลบ
อายุเพิ่น17 เดือน
อายุ17 เดือน
เพิ่นเป็นลูกสาวไข่มุกขาวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเป็นลูกสาวของพ่อไข่มุกขาวเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเป็นเผือกฝ่ายที่พี่น้องนี่
เผือกไฟเผือกสะอาดเนาะพ่อเนาะ
เผือกสะอาด
เนี่ยแหละพี่น้องครับเนี่ยท้ายมะนาวตัดเด้อพี่น้องเด้อสังเกตครับผมเนี่ย
สีแซมผู้อองตองพุ่นล่ะพี่น้องพุ่น
ครับเนี่ยเบิ่งช่วงท้ายพี่น้องครับคุณนะ ท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อท้ายหางใหญ่ครับผมเบิ่งหางครับผม
เอาไปใส่หวานใส่ยา
เนี่ยพี่น้อง
แค่วน้ำนมเด้อ
เป็นแม่สาวเนาะพ่อเนาะแม่สาวฟันน้ำนมเนี่ย
ฟัน น้ำนมแค่วละ
เป็นควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ฮะ เป็นสาวเผือก
ขาวสะอาดพี่น้องครับนี่แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดเนาะพ่อ
เอามาเบิ้งมาเบิ้ง โอ้ยสูง145ขึ้นเด้อกล้วยแม่นี่
เนี่ยเกิดจากแม่140กว่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งครับผม
เอาไปเพี้ยนดีๆนี่ข่อยคิดว่ามันจะโอเคไหมไงสอนเลยนะนี่พุ่น
โอ้ยคุณนะพี่น้องครับเอาเบิ่งกับหน้าตาเพิ่นได้พ่อบัดนี้เอา
เอามาพุ่น
เนี่ยพี่น้องครับ
กล้องเป็นกล้องคู่พุ่น
ขวัญคู่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยครับผมคุณนะ
บ่มีตาแต้ม ผลทัดมาแล้วก็เป็นคู่อันนี้ก็เป็นคู่
ครับ เนี่ย
นี่
พี่น้องดังเพิ่นนี่มีกะหน่อยมากเด้อพี่น้องเด้อนี่หน่อยครับผม
หน่อย แต่ว่าต้นโตนี่บ่มี
ช่วง
หาบ่มีเลย
ครับผมนี่พี่น้องโตนี่ขาวสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ
ขาวสะอาดเลยพี่น้องเอาเบิ้ง
เนี่ยครับผมเบิ่งช่วงอกเพิ่นพี่น้องครับ
เอา เบิ้งเล็บเบิ้งเล็บพี่น้องเบิ้งเล็บเด้อ
เนี่ยพี่น้องครับช่วงอกครับผมอกขาวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่นางน้อย
ครับผมแข้งขาใหญ่พี่น้องครับกีบเล็บแก้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เล็บแก้วเขาแก้วครับผมนี่เบิ่งครับ
เอาไปใส่หยา
นี่เล็บแก้วเขาแก้วครับ
นี่เขาเพิ่นเป็นแก้วเป็นแก้วนี่เป็นสีนะ
เนี่ย นี่เอาพ่อท่านนี่แหละครับผมนี่ยืนข้างหน้าเพิ่นได้พ่อบัดนี้พี่น้องครับ
โอ้ย
พูดนะโอ้ขวัญดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ขวัญรับกันเลยพี่น้องครับ
ขวนแม่มางามให้แท้ ขวนหาบ เงินหาบทอง
เนี่ย
เอาพุ่น
เอาพ่อเปิดไว้หลายปานใดพ่อ
เอาเปิดไว้เงียบเก้าคะแนน
ครับผม29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นปั่นกันไปเลี้ยงเฮา
ครับผมราคานี่ต่อได้หลายบ่พ่อ
เอากระไตธรรมดานั่นล่ะตามระยะทางคันที่ไปเชียงใหม่นี่ต่อข่อยเป็นหมื่นข่อยก็บ่
<laughs> เอากันต่อกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันก็บ่ลงเด้อ
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับ 29,000 บาทครับ
มันอยู่น้ำคารถพี่น้องบ่แม่นว่าพ่อใหญ่ไก่ต่อยากบ่แม่นมีแต่
ครับผม
โอ้ยผู้ใดก็ว่าพ่อใหญ่ไก่คือต่อง่ายเด้อบ่ว่า
<laughs> นี่เอาปอย่างคนจักรอบนะครับ
อยู่น้ำระยะทางเนาะเอาเบิ่งไทย
ครับผม ถ่ายดีเด้อพี่น้องเด้อถ่ายดีพี่น้องครับนี่ถ่ายหางดีครับนี่ถ่ายโด่งๆเลยพี่น้องครับ
เอา หางเทียนี่ไปกระบี่นี่ต่อข่อยก็เป็นหมื่นอีกบัดนี่
ครับผมเนี่ย
<laughs> กระบี่มันก็อยู่ภาคใต้
ครับผม กะจังไดกะเฮาโทรมาคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
แม่นมีเงินเท่านั้นเท่านี้ไปตัวเนาะ
ครับผมนี่ก็คือเฮาโทรมาสอบถามกันได้เอาเดือนหน้าได้พ่อเดือนหน้าไปอีกครับ
มาปิดได้นั่นบัดนี้เขาสิได้เข้าหุ้ม
เอาไปจัดทาพนักงานอีกน้อยนะครับ
นะกินไหนมาไปก็
นี่แหละพี่น้องครับเป็นควายน้อยเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยเพิ่นกับว่าท่านได้เคยถือจัดทาปานใดเนาะ
เอา ปะ เอาควายแม่นี่เด้อความสูงมัน131บวกลบเด้ออายุเพิ่น17
ครับผม
เดือนเป็นลูกสาวไข่มุกขาวเนาะ
ครับนี่แหละพี่น้องครับ
เอา เปิดคะแนนไว้งีบเก้าคะแนนปั่นพี่น้องไปเลี้ยง
ครับผม 29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเอา
นี่แหละพี่น้อง
บอกก็ว่ามันพ่อไปพ่อมาหญ้าก็มีแล้วฝนก็ตกสู่เบื่อ
ครับ
ตกยามมาแรง
ครับผม
เอาติดตามไอ้ช่องไอ้บุข่อยเด้อ บุข่อยเป็นเจ้าของช่องเองบ่ได้จ้างยูทูบเบอร์มาถ่ายมาทำ
ครับ ครับผม
ขันมีกะขันมีควายมากกะเปิดให้พี่น้องเบิ่งจังซี่ล่ะ
ครับผม
เอาช่องใบบุญ Channel ในช่อง YouTube อะล่ะเด้อแล้วก็ใบบุญใบยกฟาร์มในช่องไอ้ยูเพจ Facebook เด้อ
ครับผมนี่แหละพี่น้อง
คอกควายพญาไก่คือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
เอา
นี่เอามีน้องมีงบมีเงินเท่าใดก็โทรมาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสั่นละเนาะ แมน
หรือว่าอยากได้แม่ลูก แม่สาวจังใดกับพี่น้องก็โทรมาสอบถามเบิ่ง
แมน
อยู่ขอคอยพอไก่ครับผมมาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
เอา ครับ
ครับพ่อตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นไงครับผม
เอาควายแม่สาวไอ้ตัวนี้เด้ออายุเพิ่น9 เดือนเด้อ
ครับผมอายุ9 เดือน
เป็นสาวเผือกไฟ
ครับผม
ลูกก้องสยามเด้อ
เป็นลูกสาวของพ่อก้องสยามเนาะครับเนาะ
อายุ9 เดือนความสูง123บวกลบ
ครับผมอายุ9 เดือนครับผมส่วนสูงเพิ่น123บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดไว้25 คะแนนจ้ะ
ครับผมเปิดไว้25,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวน้อยอนาคตไกลเนาะพ่อเนาะ
แมน แต่ว่าหู้เลี้ยงหู้
ครับผมเพิ่นพึ่ง
แต่ว่าเพิ่นยังเก็บดังเพิ่นแน่
ครับสนตะไคร้ไม้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพี่น้องครับเป็นควายที่สีขาวงามพี่น้องครับเบิ่งขวัญพี่น้อง
แม่นสนตะพายไหม เป็นเผือกไฟเด้อ
ขวัญดีครับผมนี่เขาใหญ่ดีเด้อพ่อเนาะเนี่ยพี่น้องครับเบิ่งช่วงเขา
ของไงเบิ่งมาเบิ่งกระดานนะมา
เนี่ยพี่น้องเบิ่งหน้าตาเบิ่งเขาพี่น้องครับ
กล้องกับคอ
เบิ่งทรงเขาพี่น้องขวัญคู่หนึ่งครับเนี่ยเขาเปิดกว้างอกเผาใหญ่
กูคุณ เขาเปิดงาม ลูกกล้องสยามมีใบเด้อเปิดไว้25 คะแนนเด้อ
ผม25,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แมน เอาทายเบิ่งรอบๆเพิ่น
เนี่ยพี่น้องครับ ขาวเด้อพี่น้องเด้อขาวสะอาดดีครับผมเนี่ย
เผือกไฟนี่แหละพี่น้องเอาไปแล่นน้ำก้น
ครับผมนี่เบิ่งช่วงท้าย
ห้วยแม่คอกแม่หลักมูเจ้าเด้อ
คุณนะท้ายหางเงาหางใหญ่พี่น้องครับเนี่ยสีชมพูอ่องต้องเด้อพี่น้องเด้อ
แมน สีแซมฟู
คุณนะอุ้ยครับผมเอาไปเลี้ยง ใส่หวานใส่หยายจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่แหละครับผม
เขากับเปิดงาม
ครับผมของมื้อนี้
เล็บก็งามเขาแก้วเล็บแก้วได้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเนี่ย
เอา
ครับผมผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะเอาไปเข้าหมู่เขาฟอไอ้คอกเข้าไว้พี่น้องครับใส่หมู่
โอ้ไปหัวงอนฟอนล่ำตัวนี้โอ้งามเด้อพี่น้องกล้วยแม่นี่เอาเบิ่งเบิ่งข้างหน้าเพิ่น
เบิ่งหน้าตายจักรอบครับ
มามาเบิ่ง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 
เนี่ยเพิ่นกำลังบ่ายได้พี่น้องครับกำลังเชื่อง
นั่งจับ
เนี่ยกำลังเชื่องพี่น้องครับ
เพิ่นบ่เฮ็ดอีหยังดอกลูกหล่ะเออ
ก็สิเป็นเสียกเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่กล้วยหน่อยๆ
กำลังหัดทกเสียกแล้วล่ะ
กำลังหัดถกพี่น้องครับเบิ่งเอาพี่น้องผู้ที่สำคัญแหละเขางามเนาะพ่อเนาะเขางามเขาใหญ่หน้าตา
เบิ่งเล็บพุ่นเล็บก็งามๆดิพี่น้อง
ต้นโตพี่น้อง
เบิ่งเล็บเล็บ
เล็บพี่น้องครับ เล็บนี่แก้วเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่มีดำสอดเลยครับผมเนี่ย
มันเหยียบขี้ตมแน่ธรรมดา
พี่น้องครับ
เปิดได้25คะแนนลูกกล้องสยามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอามักกะจังต่อน้ำกันเนาะ
ครับผมเอาฝาก FC เลยพ่อบาดนี้เอา
เอาขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามเด้ออยู่ในเพจ Facebook กะใบบุญใบยกฟาร์ม
ครับผม
คอกควายพญายไก่คือเก่าแล้วก็ช่อง YouTube กะช่องใบบุญ Channel เนาะ
ครับผม
เอาขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามทุกผู้ทุกคนเออรักษาสุขภาพร่างกายเด้อ
ครับ
พี่น้องมันมาอีกแล้วโรคโควิด
ครับผม
กันไปที่ชุมชนเท่ากับปิดแมสคือพญายไก่นี่แหละเด้อให้ปลอดภัยไว้
ครับผม
เอาป้องกันรักษาสุขภาพร่างกายครับเอาหางกันละเนาะ
เอามื้อนี้เฮาก็มีอยู่3รายการเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ให้พี่น้องมักตัวใดก็โทรเข้ามาสอบถามพี่น้องครับ
ครับ
ก็เป็นแค่ราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ราคาที่แท้จริงก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC เนาะครับ
ครับ
เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
ครับ